เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพี่สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Honda City ครับ City ปี ศูนย์สี่ เครื่องเกียร์ดีสีสวยนะครับ สีเขียวสวยงาม กับราคาเพียง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เล่มเอกสารครบนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ไปขับใช้ขับเที่ยวขับเดินทางได้สบายครับ ภาษี หกเจ็ด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บาน รถใช้ได้ปกติเลย ช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดัง เกียร์ไม่ต้องรอ เข้าดีเข้าครบครับ พิกัดดูรถอยู่อยุธยา สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เจ้าของเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไปใช้ต่อได้อีกยาว สภาพสวยๆครบๆ เครื่องเกียร์ดี ราคานี้สุดคุ้มครับ ของเครื่องเดิมๆครับ คันหน้าเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก ภายในเป็นเบาะหนัง สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ